พี่พินนั่งดี
มันใช้ลิงก์เดิมไม่ได้
ครับเฮียต้าว่าไงครับผมเฮียว่าไงครับ
ๆโอ้โหเฮียเลยเหรอ
ครับเฮีย
อันนี้ขัดจังหวะแล้วอยู่ปะเนี่ย
อ๋อ <laughs> ไม่ขัดครับพี่
<laughs> ไม่ขัดนะไม่ขัดนะ
ไม่ขัดครับไม่ขัดครับเฮีย
เห็นไปเล่น
มัน
ไม่ขัดครับ
airdrop วันนี้
ต้องลงลิงก์ใหม่ด้วย
นี่เดี๋ยวขออยากรู้เป็นข้อมูลเฉยแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไป
มันอย่างสมมุติว่าเวลามิลลี่อะไรเงี้ย มาเต็มอยู่แล้วถูกไหม แล้วนี้ในกรณีของกิจกรรมหรือ
อ๋อ
airdrop อะไรพวกนี้เรา จำนวนเราจะมีโอกาสกลับมาไหม พูดถึงจำนวนนะ
ไอ ถ้ากลับมาก็ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับพี่ต้าเพราะว่าน้องผมไม่ได้ fix airdrop อะพี่น้องบางคนมันก็ลาทำธุระกันบางคนก็ คือวันนี้ที่เยอะเพราะว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างชิไอการบ้านนะพี่นึกออกไหมพี่ต้า ผมมา fix ให้น้องมาเล่นมากันบ้านแต่ว่าไม่ได้
ครับ
fix airdrop พี่น้องบางคนก็ รับของไม่ได้เข้ามาเล่นบางคนก็ฟาร์มบางคนก็ไม่ได้เข้าเมืองอะไรเงี้ยพี่ใช่ครับ ถ้าตีเต็มพี่มัน มาเล่นสนุกสนุกกับพี่ ผมไม่ได้สนว่าแพ้ชนะนะมาเล่นแค่ มันเสียของมันไม่ได้เสียเยอะขนาดนั้นนะพี่มันก็เล่นสนุกสนุก คนมันห่างกันสภามาบอกพี่ว่าคนมันห่างอะพี่
ว่าผมไปดูผมไปวิ่งอยู่ในไฟโกนะ
อ้าว พี่แล้วพี่ไม่ช่วยผมชุบอะพี่ไอเอาเอเคมาช่วยผมยิงไงพี่
ไม่มีอะดิ
โอ้โห
หาอาศัยว่าชุดดำก็มั่วๆไป อ่ะแล้วอย่าง
แทนพวกผมหรือเปล่าพี่
นี้มีแผนอย่างนี้ทำไงต่อ <coughs> ก็หลังจากตีจบแล้วเดี๋ยวยังไงอะ
จากในประเทศเหรอพี่
ไม่เออแผนเราดิแล้วคนอย่างนี้เราจะพอจะกลับมาสู้ แต่ว่าตอนนี้มาสู้ชิงธงอย่างเดียว
ใช่พี่ใช่ ผมก็มองว่าถ้า airdrop มันถ้าของประมาณนี้อยู่พี่ถ้าได้ผมก็เล่นถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ได้ fix พี่ประมาณนี้ครับพี่ต้าก็คือแบบว่าถ้าแก๊งอื่นจับได้เจอแก๊งผมก็ ถ้าโชคร้ายหน่อยเจอพวกผมแบบว่า อารมณ์ผีเข้าผีออกเข้าอยากตามมันเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นกันพี่แต่ถ้า ต่างคนต่างเล่นนู่นนี่นั่นกันก็คงไม่เข้ามาพี่ตาสำหรับ airdrop นะพี่
ดีวะ ไปดีวะ อืม
ส่งลิงก์ใหม่ยัง
ไม่รู้เหมือนเฮียมีอะไรในใจเลยพี่ต้าพูดเลยก็ได้พี่ <laughs>
มานี่หน่อยดิ
<laughs>
จะเอา support เทโกไหม
ไอ
เมื่อกี้เห็นแววเลยเรียกมา
โอ้ยเห็นแววอะไรได้ก็เอาครับเฮียเอารับทุกอย่างครับผม
กระท่อม30,000กัญชา30,000มีคนช่วยเก็บไหม ไม่ต้องโพลเลยเก็บเดิมๆเลย เห็นว่าคนไม่มีเนี่ยเลยลังเล แล้วก็ติดแข่งเลยอีกแต่มีเวลาให้1 เดือนนะ แลกกับเงิน40 ล้านบัตรฟาร์ม40ใบบัตรฟาร์มเฉลี่ยแล้วใบละล้าน
เพื่อน
ทั้งหมดประมาณ 80 ล้านแลกกับกระท่อมสามกระท่อ
เรา มี เรามีคนไหมเพื่อน อย่างละ30,000
มกับกัญชา30,000คู่
แต่ถ้าเก็บสามคนหนึ่งเดือนก็น่าจะทันอยู่นะสามคนหนึ่งเดือน
มาประมาณ80 ล้านเพื่อน ฮะกี่คนนะครับสภา
ไม่ก็ถ้าสมมติไม่มีคนแล้วมีสามคนช่วยกันเก็บ
โอ้โห
หนึ่ง
ไม่
ไว้ก่อนเลยสภา
เดือน
ไอโก
สามคนหนึ่งเดือนว่าไงเพื่อน
ทันอยู่นะ
แต่ กิจไอพวกกิจที่เราส่งกระท่อมอ่ะมันกิจมันผ่านมากี่ครั้งแล้วสามสี่ครั้งนะเราแก๊งเราก็ไม่เคยเก็บเองนะ ก็รับมาเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยไปหา
ถ้ารับพี่คำนวณแล้วมันตกอยู่ไม่ถึง18
ทางออกเอา เออ
ล้านนะ
ค่อยไปหาทางออกเอาเออ
ไม่ถึง20 ล้านอะ
เออขึ้นไปหาทางออกเอาใช่
ไปหาซื้อหาอะไรเอาก็ได้เออ
อืมเอาครับพี่ต้าเอาครับพี่ผมก็ไม่เคยเก็บเองเลยพี่ไม่ให้แกนู้นเก็บก็
ตายเอาดาบหน้า จ้างเอาอะไปหาจ้างเอา
จ้างเขาอะพี่จ้างเอาอะพี่
อืมแล้วก็นั่นแหละครับมันก็อยากให้กลับมาช่วยรันหน่อยก็ถือว่ารับตรงนี้ไปแล้วในฐานะเทียโกแล้วเนาะแต่เข้าใจแหละถ้ามีกิจกรรมอะไรพวกเราก็มาเต็มที่อยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ ใช่พี่ใช่ครับ
เข้าใจเข้าใจงั้นก็บางเดี๋ยวจัดการให้กดเลยก็ได้ครับบาง
ได้ครับผมเก็บแบบ
ไอ้แจ๊คเอา contact เขาไว้ด้วยสำหรับเก็บกระท่อมไม่เกินขอไม่เกินวันที่20เดือนหน้านะ
ให้
ได้ครับพี่ต้าไม่มีปัญหาครับงั้น
ครับ
เออเห็น
ให้ติดต่อกับใครครับ
เดี๋ยวติดต่อ
เรื่องที่
เออตองเก้าครับเอ้ย9 5ตัวครับ
เวลาเก็บใส่
95 ตัวครับใช่
ชื่ออะไรครับ
ตู้บ้านไปเลยนะไม่ต้องเทรด
บี
บี
กันนะใส่
โบสครับ
โบสครับ
ยัดตู้บ้านไปเลย
บีโบส ได้ครับพี่ต้าก็คือยัดตู้บ้านได้เดี๋ยวสภาดึงได้
ใช่ครับใช่
บีโบส
นะพี่ต้าเนาะ
ใช่ใช่
บางนาครับนามสกุล
บาง บางหน้าเหรอเพื่อน
หอม
นายหรือเปล่าเพื่อน
เรื่องแต่โกลีบางบอลอะ
25,000ได้ไหมครับพี่
ฮะ
ไอ้มีต่อด้วยเหรอ
เผื่อลดได้อะเพื่อน
ไม่เท่ากันเท่ากันทุกแก๊งเลย
อ๋อโอเคครับพี่30,000
มันไม่ต้องโพลแป๊บเดียวถ้าโพลปกติมันใช้5 ต่อ 1นี่ไม่ต้องโพลน่าจะไวกว่าเยอะ
โพเขาน่าจะอ้วกอะครับพี่
อ้าวไอเราเรียกโจรหรือยังอ่ะสภาเรียกเลย สายสี่เขารอละ
อุ้ย
อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตบแกประกาศเรียกโจรให้หน่อย
ไม่
กูเบื่อว่าชิงธงแม่งมีประเด็นอีกแล้ว
ได้ได้ได้
หลายคู่แล้วนี่
อ๋อ พี่ตาฟังผมนะพี่
ฮะ
เดี๋ยวพายุลูกใหญ่กำลังมาอีกสองแก๊งพี่
โอ้โห
อืม
โอ้ยยุติไปก่อนมั้งไอชิงธงบ้านเนี่ยกูว่า อ่ะเรียกโจรเลยจ้ะ
จะเป่าอะไรครับ
ไอเชิญไอคนนั้นมายังคนบูธใหม่มายังอ่ะบังถามให้หน่อย
อันนี้พี่ต้าสำหรับรายลักษณ์ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมพี่
ไอ้ให้อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรได้ยังได้ยัง
หมายถึงว่าที่เขาเอากระเป๋าอ่ะ
โอเคครับพี่ต้า
ได้ยัง
อันนี้คือให้ของก่อนเลยเหรอครับ
ได้ครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่
เออกระเป๋า 495 ครับ
หก อ่ะให้ฟิลเลยครับให้ฟิลเลย ต้าขอบคุณนะครับพี่เดี๋ยวรีบเคลียร์ให้นะครับขอบคุณครับพี่ชาย
ครับครับเอาไปทำอาวุธกันทำอาวุธกัน
ครับขอบคุณครับผม
ครับ
โหนี่แหละเพื่อนได้ดันปืนเพิ่ม
เขารีตอมออยู่ครับเดี๋ยวเขากำลังมา
อีหวานเจี๊ยบ
ทุกคนนะครับเข้าไปดูคลิปได้เลยครับ